อ่ะพี่เมย์ช่วยมาหน่อยสิมันเรื่องอะไร
เออรู้จักปะ ไม่ใช่วัด
นี่ไงวะ
ไม่ใช่วัด
ไม่มันเป็นวัด
นี่มันจะเล่ามันจะเล่าเรื่องย่อ
พี่ก็ยังวัดที่เป็นคลองสูงเลย
มันจะเล่าเรื่องย่อให้ฟัง เรื่องย่อมันเป็นแบบว่า มันจะมีโจรมันเป็นมหาโจรอยู่ใช่ป่ะแล้วมันแล้วมันก็ปล้นสมบัติมา
อืม
แล้วมันก็จะมีถ้ำสมบัติเนี้ย
อืม
คือถ้ำสมบัติเนี้ยมันต้องท่องคาถาแล้วประตูก็จะเปิด
อ่า
แล้วโจรมันก็เอาสมบัติเข้าไป แล้วมันก็ออกมาก็ต้องแบบท่องคาถาเพื่อประตูจะเปิดเพื่อจะออกมา
นี่เรื่องอะไร
แล้วมันลืม
แล้วเสร็จแล้วมันก็จะมีคนอยู่คนหนึ่งที่แบบเห็นว่าอุ้ยเนี่ยโจรมันเอาสมบัติเข้าไปก็อยากได้สมบัติ
อ่า
มันก็รออยู่แล้วมันก็ฟังคาถาเนี่ยพอโจรออกไปมันก็มาท่องคาถา
อืม
เออ
ท่องคาถาเสร็จมันเปิดใช่ไหมแล้วมันเข้าไปเจอสมบัติมันก็ตกใจเพราะว่าสมบัติมันเยอะมาก
เออ
อืม
แล้วแล้วมันลืมคาถามันออกมาไม่ได้
เออ
แล้วมันก็โดนโจรฆ่าตายในนั้นอ่ะ
เออ
ทำไมพี่ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย
เฮ้ยมันต้องมีคนรู้อยู่วะ
ก็กูถึงบอกแล้วมึงดูมึงมึงดูคนเดียว
ไม่มันมีเรื่องนี้มันมี
ไม่มี มันมาจากเพลงเนี่ย
มันมี
แล้วมันก็บอกเออเนี่ยเหมือนหนังแค่เอาเนี่ยเนี่ยยาวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นึกไม่ออกว่าเรื่องอะไรวะปล้นสมบัติมา แล้วมันก็เป็นเจ้าของถ้ำวิเศษอันเนี้ย
เออ
แล้วมันปล้นมาใช่ป่ะ
อีหมายมีอีกคนหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ซีเรียสหรือมุก
อันไม่อันนี้เรื่องจริงแต่ผมนึกชื่อหนังมันไม่ออกชื่อนึกชื่อการ์ตูนไม่ออก
ซีเรียสซีเรียสซีเรียส ตอน ตอนแรกอะไม่ซีเรียสแล้วตอนแรกไม่ซีเรียสแต่ตอน
ซีเรียสมันเล่ามาล้านรอบแล้ว
เออตอนเนี้ยซีเรียสทุก
เนี้ยกูเริ่มซีเรียสแล้ว
แต่ผมชื่อไม่ออกแล้วผมแบบมึงอีกแล้วแล้วเสร็จ
คนแล้ว
เป็นโจรเหรอ
แล้วมันเออเป็นโจรเป็นกลุ่มโจรใหญ่ๆเลย
หนังเลยหนังอะไร
อ่า
เป็นหนังแบบพวกอาหรับอะไรแบบเป็นการ์ตูนน่าจะเป็น
การ์ตูนเหรอ
อ่ะเออเป็นการ์ตูน
การ์ตูน แล้วแล้วมันปล้นมันปล้นสมบัติมาใช่ป่ะมันก็กลับ
อ่า
เออ
มาที่ถ้ำ
เออ
ถ้ำเนี้ยเงื่อนไขมันคือต้องท่องคาถา something สักอย่างหนึ่งอะแล้วถ้ำก็จะเปิด
เออ
แล้วมันก็เอาสมบัติเข้าไป
อ่า
เออ
แล้วมันก็ออกมา โดยที่จะต้องท่องคาถาเพื่อเปิดประตูแต่
อ่า
เออ
แล้วมันก็มีคนโลภอยู่คนหนึ่ง
อ่า
มันมาเห็นโจรเอาสมบัติเข้าไป
เออ
มันก็อยากได้สมบัติ มันก็ไปแอบฟังคาถา
อืม
แล้วพอโจรออกมาปุ๊บ
แล้วสิเฉยเลย
มัน ไม่
คาถาเลย
ไม่ผมจำคาถาไม่ได้ แล้วมันก็มันพอมันโจรออกมาใช่ปะไม่พอโจรออกมา
อ่ะปฏิเทเท
มันก็มันก็จำคาถาลงไปท่องประตูก็เปิดออก แล้วพอมันเข้าไปอ่ะมันก็ตกใจเพราะว่าสมบัติมันเยอะมาก มันก็แบบเก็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 บใช่ป่ะ
อลาดินเหรอ?